น้องออกเสียงคำนี้ยังไงครับ
คริว
ไม่ใช่ครับคำนี้ไม่ได้ออกเสียงว่าคริวดูละทำไมน้องออกเสียงเป็นคริวที่โรงเรียนทั่วไปน้องจะถูกสอนว่าสระ e แล้ว w คือให้ออกเสียงเป็น u ใช่ปะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป ตัว e ในที่นี้สัญลักษณ์กำกับเสียงมันไม่ใช่แบบนั้นคำนี้แปลว่าพนักงานหรือคนที่ทำงานร่วมกัน ทีมงานที่ทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยเขาจะออกเสียงเป็น crew มาดูสัญลักษณ์กำกับเสียงครับ ตัว KR ภาษาไทยเรียกเสียงควบภาษาอังกฤษเรียกเสียง blend คือมีตัวข้างหน้ากับข้างหลังมัน blend กันแล้วก็ตัว U มีจุด 2 จุดข้างหลังคือเสียงสระอูออกเสียงอย่าทำปากกลมๆเหมือนจะพูดวอแหวน crew
ครู
ถูกต้อง
Crew.
นี่แหละคำว่า crew ที่แท้จริง ถ้าเป็นพนักงานที่ทำงานบนเครื่องบินเรียกเป็น cabin crew อีกตัวหนึ่งคือคำนี้ครับ คำนี้อาจารย์จะขึ้น IPA ขึ้นด้วยเลยนะ น้องอ่านแบบ IPA สิ
ดรู
drew ถูกต้อง เป็นช่องที่ 2 ของ draw ที่แปลว่าวาดเขียนนะครับ draw drew ช่องที่ 3 มันก็คือ drawn ใครอ่าน draw drew drawn ปรับใหม่ อ่านเป็น draw drew drawn สัญลักษณ์กำกับเสียงเห็นไหมครับ ข้างหน้าเสียง blend เหมือนเดิม ควบกล้ำเหมือนเดิม dr u แล้วก็จุด 2 จุด เป็นเสียงสระอูทำปากเป็นวอแหวน แล้วก็พ่นลมออกไป u dr u drew
Drew.
ง่ายๆเลย ใครที่ยังงงๆ ยังไม่เข้าใจสัญลักษณ์กำกับอะไรยังไง อะไรเป็นเสียง blend ยังไงไม่เข้าใจ กลับไปวนดูอีกทีนึง แล้วฝึกออกเสียงตาม อยากอ่านสัญลักษณ์กำกับเสียง IPA แบบที่ลุงสอนออกเสียงเมื่อกี้นะครับ ให้ไปฝึกกับหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้อาจารย์ใส่สัญลักษณ์กำกับเสียงไปทุกสัญลักษณ์ที่มีในภาษาอังกฤษ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราจะได้มาฝึกออกเสียงด้วยกันแบบนี้บ่อยๆ ใครที่จะซื้อหนังสือนะครับ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ Shopee ที่อาจารย์ใส่ไว้ให้ในวิดีโอได้เลยครับ